สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมมินิซีรีส์เรื่อง All the Light We Cannot See เรื่อง All the Light We Cannot See นะครับ เป็นมินิซีรีส์ทาง Netflix มีจำนวนทั้งสิ้น สี่ ตอนจบด้วยกัน ความยาวตอนละประมาณนะครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง รวมๆกันแล้วเนี่ย มันก็จะเหมือนดูภาพยนตร์เรื่องยาว สี่ ชั่วโมงเรื่องหนึ่งอะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ดัดแปลงมาจากฉบับวรรณกรรมนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับว่าส่วนตัวยังไม่เคยอ่าน ฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่าดัดแปลงมากน้อยแค่ไหน หรือว่าตรงนั้นเหมือนตรงนั้นไม่เหมือนเนี่ย ผมก็ขอละไว้แล้วกันนะครับ สำหรับเรื่องราวใน All the Light We Cannot See จะเล่าถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มารีสาววัยรุ่นตาบอดชาวฝรั่งเศส ได้อพยพหนีภัยสงครามพร้อมพ่อของเธอจากเมืองปารีสมายังเมืองเล็กๆริมทะเล ซึ่งทั้งคู่ได้มาอาศัยอยู่ที่บ้านญาติของตน โดยที่ทั้งครอบครัวของมารีเนี่ยก็เป็นหน่วยต่อต้านใต้ดินของฝรั่งเศสด้วย ซึ่งระหว่างที่พ่อแล้วก็ปู่ของเธอออกไปทำภารกิจของหน่วยต่อต้าน เธอก็ได้ใช้วิทยุกระจายเสียงของปู่ในการออกอากาศในการจัดรายการของเธอยามค่ำคืน แต่ว่าการจัดรายการของเธอนั้นเป็นการบอกรหัสลับให้ฝูงบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรได้มาทิ้งระเบิดให้ถูกเป้า แน่นอนว่าพวกนาซีที่อยู่ในเมืองนี้ไม่สามารถอยู่เฉยได้ ทำให้พลวิทยุแวร์เนอร์ถูกมอบหมายให้แกะรอยคลื่นสัญญาณวิทยุนี้ให้ได้ ซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยืนอยู่ในฝั่งตรงข้ามกันในฐานะศัตรู แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงใจของทั้งคู่เข้าไว้ด้วยกัน คือช่องสัญญาณความถี่ของวิทยุคลื่นสั้น สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ที่ถึงแม้ว่าในวัยเด็กทั้งคู่จะอยู่ห่างกันคนละประเทศ แต่ทั้งสองก็ได้ฟังรายการที่จัดอยู่ในคลื่นนี้ด้วยกัน นี่เองที่ทำให้เกิดสายใยสายสัมพันธ์เส้นบางๆของทั้งคู่ และจุดประกายความหวังในการต่อสู้เอาชีวิตรอดไปจากภัยสงคราม ความรู้สึกแรกนะที่พอผมดูมินิซีรีส์เรื่องนี้จบเนี่ย รู้สึกว่ามันดีเกินคาด คือพวก Original Content ของ Netflix เนี่ย ยอมรับนะว่าบางเรื่อง บางเรื่องบางคอนเทนต์มันก็ดีมากๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย หลายๆเรื่องหลายๆคอนเทนต์สำหรับผมมันก็ไม่ค่อยถูกจริต ไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่ ก่อนดูเรื่องนี้เนี่ย ผมก็แอบหวั่นๆใจนะว่ามันจะน่าเบื่อหรือเปล่า มันจะ work หรือเปล่า เพราะว่าพวกคอนเทนต์สงครามโลกครั้งที่สองจาก Netflix ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าหลายๆเรื่องมันจะธรรมดาธรรมดาไป แต่ว่าระหว่างดูเรื่องนี้จนถึงดูเรื่องนี้จบเนี่ย เรื่องนี้ถือว่ามีคุณภาพแล้วก็มีมาตรฐานที่สูงอยู่ มันมีหลายๆอย่างที่ส่วนตัวผมรู้สึกชอบในเรื่องนี้นะ เอาอย่างแรกก่อนที่เห็นชัดๆเลยก็คือพวกงาน production อะไรต่างๆที่แบบดูปราณีตอะดูตั้งใจทำอะพวกฉากเมืองอะไรต่างๆมันดูมี detail ดูมีรายละเอียดดี แล้วก็อย่างที่ชอบอย่างต่อมาก็คือชอบการเล่าเรื่องที่แบบตัดสลับระหว่างเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็เหตุการณ์ในอดีตที่มันจะส่งผลสืบเนื่องต่อกันอะตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่าในแบบฉบับหนังสือฉบับวรรณกรรมมันจะมีวิธีการเล่าเรื่องแบบไหนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยการเล่าเรื่องที่แบบสลับไปสลับมาอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เรื่องราวมันดูมีเนื้อหาที่แน่นมันทำให้มีเหตุผลรองรับในการกระทำของตัวละครแล้วจังหวะจะโคนในการตัดสลับฉากเนี่ยมันก็ดูไหลลื่นดู smooth คือดูแล้วไม่ได้รู้สึกขัดในอารมณ์ส่วนทางด้านเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยผมว่าคงต้องยกเครดิตให้กับตัวต้นฉบับที่เป็นงานวรรณกรรมคือในเมื่อเนื้อหาเรื่องราวเนี่ยมันดีในตัวของมันอยู่แล้วฉะนั้นการจะหยิบจับหยิบยกอะไรมาดัดแปลงเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของทีมสร้างหรือว่าผู้กำกับอยู่แล้วมันจะมีเนื้อหาหลายๆช่วงนะที่ผมชอบอย่างมันจะมีฉากที่พระเอกผมเรียกว่าพระเอกก็แล้วกันนะโดนเกณฑ์เข้าไปเป็นยุวชนนาซีซึ่งแน่นอนว่าโรงเรียนที่พระเอกถูกส่งเข้าไปเนี่ยมันคือเบ้าหลอมที่จะผลิตเครื่องจักรสังหารที่โหดร้ายทารุณแล้วก่อนที่พระเอกจะถูกเชิญขึ้นรถไปเนี่ยตัวน้องสาวพระเอกก็ได้พูดประมาณว่าอย่าให้สิ่งเลวร้ายข้างในเนี่ยมาเปลี่ยนตัวตนที่แท้จริงของพี่ได้อะไรประมาณเนี้ยเนื้อหาเนี้ยส่วนตัวผมมองว่ามันสอนใจได้ดีเลยนะพอพูดถึงซีนที่พระเอกโดนเชิญขึ้นรถไปแล้วเนี่ยมันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะคือดารารับเชิญที่ได้เอสไกลมาร่วมแสดงแล้วถามว่าเอสไกลคือใครผมก็ตอบสั้นๆแล้วกันก็คือพระเอกเรื่อง Midway ของผู้กำกับโรแลนด์เอเมริชแล้วก็มีนักแสดงที่เป็นนักแสดงรับเชิญอีกคนหนึ่งที่ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะก็คือฟิลิปคาเมเรอร์พระเอกจากเรื่อง All Quiet on the Western Front ใน Netflix นั่นแหละซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยบทบาทอาจจะไม่ได้เยอะแบบทั้งเรื่องแต่ก็ถือว่ามาสร้างสีสันได้พอสมควรเลยไหนๆก็พูดถึงนักแสดงแล้วทีมนักแสดงนำเนี่ยผมก็ชอบนะโดยเฉพาะนักแสดงที่รับบทเป็นมารีสาวฝรั่งเศสตาบอดที่เป็นตัวเอกของเรื่องตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้นะว่านักแสดงหน้าใหม่อย่างเอเรียมีอาโรเบอร์ตี้จะมีอาการตาบอดยังไงเนี่ยผมไม่รู้นะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นงานแสดงเรื่องแรกของเธอซึ่งส่วนตัวผมมองว่าการแสดงของเธอเนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆคือเหมือนผ่านงานแสดงมาเยอะแต่ว่าเรื่องนี้คือหนังที่เป็นเรื่องแรกในชีวิตของเธอเลยส่วนพระเอกของเรื่องที่รับบทโดยลูอิส ฮอฟแมนหรือว่าโจนัสจากซีรีส์เรื่อง Dark ก็ถือว่าแสดงใช้ได้เลยนะกับบทบาททหารวิทยุที่ไม่ได้เห็นด้วยไปซะทุกอย่างกับนาซีส่วนพ่อนางเอกที่รับบทโดยมาร์ค รัฟฟาโรเรื่องนี้ก็ถือว่ามาในมาดของ daddy นะ daddy ที่ดูอบอุ่นมากๆดูภายนอกเนี่ยมีความอ่อนโยนแต่ว่าภายในเนี่ยก็แฝงไปด้วยความเข้มแข็ง ส่วนข้อเสียของเรื่องนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ใครที่คาดหวังจะเห็นฉากรบฉากสงครามเยอะๆเนี่ย ก็น่าจะผิดหวังนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เน้นไปที่การรบหรือว่าฉากสงครามอะไร แล้วก็จุดประสงค์ของผู้พันตัวร้ายของเรื่องอ่ะ ที่แบบดูแล้วรู้สึกอีหยังวะมากๆ แล้วพอมีนาซีมันก็ต้องมีความรุนแรงตามมาใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยความรุนแรงในเนื้อหาเรื่องราวมันก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ใครที่จะดูก็อาจจะต้องเตรียมใจนะ เตรียมใจในบางฉากหรือว่าบางช่วงบางตอนอยู่ ก็สรุปภาพรวมของ All the Light We Cannot See โดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นงานมินิซีรีส์ที่มีคุณภาพเรื่องนึง องค์ประกอบต่างๆในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาเรื่องราวตัวบททีมนักแสดงงานโปรดักชันอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย แล้วด้วยจำนวนตอนที่ไม่ได้มีเยอะนะครับ มีแค่สี่ตอน ใครที่แบบอยากดูรวดเดียวเนี่ยก็จัดไปได้เลยครับ เพราะว่าส่วนตัวน่ะก็รู้สึกว่ามันก็ดูเพลินอยู่นะ เหมือนได้นั่งดูหนังยาวๆสักเรื่องนึงอย่างนั้นเลย หรือว่าถ้าใครถนัดดูทีละตอนทีละตอนอันนี้มันก็โอเคอยู่นะ มันก็ไม่ได้ขัดอะไร ก็เอาเป็นว่าเป็นงานมินิซีรีส์ที่ผมแนะนำกันแล้วกันนะครับ คิดเห็นไงบ้างครับกับเรื่อง All the Light We Cannot See ใครดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง Dopaiherr ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ